อ๋อ อ๋อ เออมามา ขึ้นรถนะแม่พี่ ไปอยู่จังได บ่มีแม่
ไปไปนี่ลูกไป
ไปไปฮีลาไปไปหาแม่ แล้วแล้ว
เอาแม่ลงมาเลยครับ
เอาบัตรเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาง่ายอยู่บ่
ง่ายครับมันบ่มีมัน
เออ
หาวขึ้นฟ้าเล็ก มันบ่เคยขึ้นฟ้าถ่ายเล็กได้เทื่อ
มัน โอ้ ตื่น ตื่นฟ้าได้
มันมาพี่ละมันมาพี่ละ
เบ้นเอาน้ำเพิ่นบ่นี่ คือบ่เอา ขึ้นรถเพิ่นเพิ่นไปส่งรถซะ สิบ่ง่ายบ่
เจ้าของประมาณเจ้าของจะได้ฉีดยาดิ ลูกขายบ่ได้แล้ว
เพิ่นให้เท่าใดล่ะแม่เรียน
มันสามสิบห้าครับ
สามสิบห้า
อันนี้ก็ขายเจ็ดหมื่นห้าผู้เด้นี่เจ็ดหมื่นห้าร้อยเด้บ่มันเจ็ดหมื่นห้าพัน ปิดแล้วอันนี้
ปิดแล้วเนาะ
ครับนี่พ่อไปต่อ
อ่าให้ ห้อยเบ้นไป
จัดการ
ค่าตัว
หมุนไปกัน
แม่น
ที่การก็ต่อเสือกยาวๆเด้อพี่น้องถ้าเสียวงัวขึ้นรถงัวแค่ๆ เสือกยาวเท่าใดแฮ่งดี สิทุนแรงครับ คอยดึงเข้ามา
เดี๋ยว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  มาหาแม่มึง มา
อ่ะ
ไปลูก
เรียบร้อยน่าจะ
เอาไปเสาใน
ถ้าผู้บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นนี่จังได๋ก็เอาขึ้นบ่ได้ครับงัวตัวน้อยๆเหลียวเบิ่งคือมันบ่แฮงเด้แต่ว่ามาดึงเบิ่งนี่โอ้ แฮงคักครับ
โอ้ข้อนี่โดยเฉพาะ
<laughs> ถ้าดึงตรงๆนี่รับรองว่าบ่ขึ้นครับพี่น้องถ้าบ่เอาพันกับอ่าข้างรถนี่ รับรองว่าบ่สู้แฮงงัวเรียบร้อยครับ
มือขาดหลายคนเลยเด้หัวเกี่ยวเลยสิ
โอ้ มือขาดเลยเนาะถ้าปล่อยเสือกบ่ทันคล้องขาคล้อง มือนี่ คล้องขากับขาหักมาแล้ว เอาเรียบร้อยห้อยเป็น จัดไป พาพี่พาน้องเบิ่ง ห้อยเบ้นเอางัวขึ้นรถ มืออาชีพครับห้อยเบ้น สายเนื้อครับสายเนื้อสายคุณ ไปยึก อืมใครอยู่แบบนี้ <laughs> คืออยู่ตลาดนางงัวของเจ้าเลยเนาะอันกับห้อยดิมนั่น
แม่น
<laughs> ดังเสือดังเสย <laughs> มันนอน อ่ะแบบนี้ง่ายอยู่ ซื้อเขาได้กว่านี้ห้อย เศร้า เศร้าสี่ <laughs> เศร้าสี่คือบอกคอย <laughs> เอาสายเนื้อสายคุณครับพี่น้อง มันได้ไปฆ่าไป นี่แล้วห้อยพงครับ เศร้าสี่ โอ้งัวตัวบางใหญ่เด้อพี่น้อง สายเนื้อครับ